ซื้อสายพานได้ไหมเขียว ซื้อสายพาน
สวัสดีท่านผู้ชมครับผม
ก็เลยไปส่งแม่ไปเอาตู้ด้วย
สวัสดีกันใหม่ครับคลิป ที่แล้วนี่ ไม่มีเสียง โอ้โหเอาคลิปนี้ก็เดี๋ยวว่ากันใหม่ครับไม่เป็นไร
นู่นมันนู่น
อัดคลิปแล้วแหละ10 นาทีเสียงไม่มีครับต้องอัดใหม่ เอาสวัสดีคุณพ่อกับสายันสวัสดีใหม่ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีสงกรานต์
สวัสดีสงกรานต์ด้วยโอ้โหร้อนจริงๆนี่ครับ เดี๋ยววันนี้ อัปเดต ความคืบหน้าของรถอัดน้องสายันกันนะครับผม
จอน้ำมาวงก่อน
ลูกเลย
ตอนนี้รู้สึกว่า เสริมฉากเรียบร้อยแล้วนะครับผมแบบนี้ก็โอ้โห โอเคเลยนะครับ
เชื่อมตะแกรงเลย
โอเคเลยแข็งแรง แล้วก็ จากที่กว้างๆนะก็เพิ่ม
ดัง
ช่องละตัวช่องละตัวนะครับ
ว่าที่ได้เชื่อมวิ่งได้
แล้วก็ฝั่งนี้
ในกำลังกด
<coughs> สายันทำเป็นเพลาล็อกตายแล้ว
ครับผม
ขยับขึ้นแล้ว ทีนี้ก็น่าจะอยู่ใกล้ลูกฟักขึ้นตู้มากขึ้นนะครับ แก้ไข
เราต้องคนเนี่ย
กิ๊กโทโมเนาะ
ทีนี้ น้องย้ายชุด ยิงลม ย้ายไว้ด้านหลังแล้ว เพราะว่าตัวนี้ ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ
เฮา
มันก็ดูโล่งนะสายันนะ ดูโล่ง
ไหนอะ อยู่ไหน
ดีครับ
รถเชื่อมว่าเนี่ย
รถเชื่อม
โล่งเลยโล่งเลย เอาไปลูกน้องมาเพิ่มแล้วใช่ไหม น้องอยู่บ้านไหน
นี่น้องเต็งครับ
น้องเต็ง อ๋อน้องเต็ง มาเป็นคอนวอยอยู่กับรถอัดใช่ไหม ยังไง <laughs>
มาทบหนึ่ง
โมมา เอา ติดเหรอ
ไม่มากินวันที่11
มาเกณฑ์เรายังไม่ถึงวันยังไม่ถึงวันเอาอยากติดไหม
ได้หมดเลย
โอ้ได้หมดเลยพร้อมใจพร้อมแล้วเนาะ ใจพร้อมแล้วนะครับ
พร้อมใจพร้อมอยู่วันๆหน่อย
โอ้เมษาก็เป็นฤดูกาลทหารผมก็ไปเลือกนะตอนที่ผมศึกอ่ะ พอไปเลือกปุ๊บเขาเห็นเราเดินไปก็บอกปัดเลยไป
เว้ย
ประเภทที่อะไรที่3หรือเปล่า
ทำไมเวทสาม
อ้าว พวกน้ำหนักเกินพวกอะไรเงี้ย
ตัว <laughs> เหมือนกับผมเลย
<laughs>
<laughs> เราไปด้วยกันได้
พอเราไปถึงก็เขาปัดไปเลย
<laughs> ปัดไปเลย
คุณมาทางไหนไปทางนั้น
มาตั้งแต่ภาคเช้าคือได้กลับบ้านก่อนแล้ว ทหารอ่ะ
เดินยิ้มแฉ่งเลย
เดินยิ้มเลยอ่ะ เดินกลับพวกมองกันใหญ่เลยให้นี่มายังไงวะ
เด็กเส้นเหรอ
เด็กเส้น ตอนนั้นศึกใหม่ๆด้วยน้ำหนักเยอะ
ว่าจะกินไม่ถึง100 โลกี่วัน
ไปทำแขนตายัน ทำแขนให้หักก่อนไหม ฮะ นิ้วหักด้วยอ๋อมีตำหนิได้ไหมแบบนี้นิ้ว
วันนี้ต้องเอาใบรับรองแพทย์ให้เขาดู
อ๋อ เออ
ทำไปตอน
รถล้มเหรอตอนนั้นใช่ไหมที่มาอ๋อ ตอนนั้นมาแผลเต็มตัวเลย
รถไม่ได้ล้มหรอกคนนะพารถล้ม
เออ
ไปโทษแต่รถ
<laughs> นี่ครับ
จะได้อยู่ช่วยงานไหมเนี่ยจะไปช่วยงานประเทศชาติกันวะเนี่ย
ทหาร นี่แหละ จะไปรับใช้ชาติแล้วมั้ง
ไปช่วยงานแต่ประยุทธ์หรือเปล่า
ตัวนี้จะเป็นชุด ลูกเตะใช่ไหม
ครับ
ชุดลูกเตะสายพาน
ไทมิ่งเย่
ขึ้นคอนะครับ เอารอดู
เข้าเสื้อ
เข้าเสื้อ
ไหนคุณพ่อไหนโรงรถ โครงการ
นี่ทำตรงนี้เลย
ทำตรงนี้เนาะอ๋อ
ตัวนี้ยังไม่ได้ยก
กว้างยาวเท่าไหร่นี่โรงรถเนี่ย
ความยาวเสา6 ต้นอ่ะ
6 ต้น
ครับ ยาว12 เมตรอ่ะ
ยาว12 เมตร
ครับ
ต่อจาก ตัวนี้เลยเนาะ
ไม่ได้ต่อครับ จะขึ้นเสาใหม่เลย
เป็นแยกเลยเนาะ
ครับแล้วตัวนี้ค่อยนั่นใหม่
ยกขึ้นสูงใหม่ไหม
ครับนี่ขึ้นสูงเลย4 เมตร
4 เมตร
ไปเกือบชนนู่นอ่ะ
ทีนี้ก็รถเกี่ยวก็รับบิวได้สบายเลยเนาะ
ครับก็เห็นลูกก็ทำงานแล้วดูใน YouTube แล้วก็มันอยู่ไปก็เวลาฝนตกก็มีปัญหา
ดูมันเนาะ นั่นแหละ
ที่อยู่นี่ใช่ไหมมาอยู่ตากแดดเนี่ย
ได้ลงรถมาก็ดีเลย
ครับทำไป
สวยสวย
ทำโน้นทำนี้ก็ยังทำตอนไหนยังไงมันก็ยังโอเคครับ
ใช่ใช่
ไม่ลำบาก อันนี้อะไรเจอแดดก็แดดมากเจอฝนก็ฝนทั้งวัน
<laughs>
ไม่ได้อะไรเลยสักอย่าง
ใช่เหนื่อย อย่างน้อยถ้าเรามีโรงรถอุปกรณ์อะไรซ่อมเราก็ยังก็ยังอยู่ตัวนี้
ครับนั่นแหละ
นี่ครับ เดี๋ยว เช็คระบบนี่ประมาณกี่ชั่วโมงสยัน เยอะไหมเหลือเยอะไหม
ซื้อสายพานก่อน
หรือสายพา
ไปซื้อสายพานมาใช้ก็
ลองได้
ลองได้เลยครับ
ครับ
ก็ยกแบตใส่แล้วก็เดินสายไดชาร์จได้
หมดนะฮะเหล็กเบน
แล้วเทเลอร์ว่าไง
เทเลอร์ไม่รู้เลย
เสร็จยัง
ไม่ได้ไปนั่นก็เลยไม่รู้ยังไงนะ
ไม่รู้จังใดเลย
เสร็จแล้วบ้างเทเลอร์
โอเคตรงสวยงาม
โอเคโอเค หมดฉากไปกี่เส้นเนี่ย
4 เส้นครับ
4 เส้น
ถ้ารวมทั้งหมดด้วย8 เส้น
8 เส้น
ครับ
ที่ใช้ทำตัวนี้นะ
ครับ ไอ48
อ๋อ
ท่อน ไหน ครับอันนั้นก็ได้
48 ท่อน
ครับอันนั้นก็ได้ปะ48 เส้น
เอาละแบบนี้ได้ลองแล้วครับผม เจียวเลยนะครับเจียวเลย
ไม่ได้เข็นแล้วรถน่ะแบตก็เปลี่ยนใหม่ไดสตาร์ก็ทำใหม่ <laughs> กับปิกอัพก็ทำแบตทำอะไรใหม่หมดแล้ว นี่น่ะคันนี้น่ะ ขับสบายแล้วใครขับก็ได้
ไม่ต้องเข็นใช่ไหม ตอนนั้นเข็นใช่ไหม
ครับนั่นเลยทีนี้พักเกียงกันไปนั่นไง <laughs> เออ
ตัวนี้ก็ เปลี่ยนสายพานใหม่ครับ ตัวนี้จะเอาสายพานแบบอะไรสายัญแบบฟันเฟืองหรือธรรมดา
ยากเลย
อ๋อฟันเพื่อนครับ
ฟันครับ
อ๋อ
ตอนนั้นเอาไม่อยู่หรอกครับมัน
เอาแล้วตัวแล้วของเดิมเป็นยังไงมันยาวไป
ยาวครับ
แล้วมันลูกเตะมันก็กดเนาะ
ครับ
ยาวไปนะครับ ส่วนน้ำมันไฮดรอลิกที่ไหลมานี่ก็เรียบร้อยแล้วครับผม น็อตมันหลวมคลายนะครับ นี่ก็แจ๋วแล้วครับผม พวกระบบอัด ตู้อัดอะไรนี่ก็ยัง ทำงานได้ปกติครับผม
อืม อืม
เหลือแต่ว่าปรับตั้ง ให้ยาวให้สั้นนะครับ
ได้ยินแต่เสียงตะเบงแต่เช้า
ตอนนี้ก็โอเคแล้วนะครับผม ยังไงก็ฝาก FC ที่รับชมอยู่ด้วยครับผม
แล้วเงาะลูกดำไปลองใช้ดูเงาะ
FC ที่รับชมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผมตอนนี้ก็ให้น้องสายัญได้
ลูกดำมีเด้
ทำงานกันต่อครับเดี๋ยวเสร็จยังไงเดี๋ยวคลิปหน้า
ลูกดำถอดจากคันนั้นน่ะ
ชมการทดสอบ ระบบอัด
เอา
ของรถฟางนะครับ ว่าจะ
รถเกียร์ไปพ่วงแบบหนึ่งก็ได้
สุดจัดขนาดไหนครับเดี๋ยว
ไหน
ดำใส่
ติดตามชมคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ต้องลา
แต่ลูกดำตัวด่าก็เจ็บเลยพูดเลย
ท่านผู้ชมไปก่อนครับผม
ได้ชาร์จเลยพอ
ยังไงก็อย่าลืมครับผม เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยครับ
ไอตัวใหม่ที่มันแรงมาชาร์จมาจะมาชาร์จพอดีมาทำนี่ก่อน เดี๋ยวพอชาร์จให้ไอ้นั้นชาร์จแล้วหมดสองตัวนะ
เชื่อได้เลยว่า ความสามารถของน้องนี่ เยอะพอสมควรนะครับผมเพราะว่าเด็กแค่อายุ 30 เฮ้ย
เอาไอ้ตัวชาร์จไปก่อนนะมันจะได้
20 กว่าๆเนี่ยทำรถฟางได้1คันนี่ก็ถือว่าโอเคครับผม ส่วนการปรับจูนแก้ไขก็เป็นเรื่องธรรมดาครับผม
แบตไอชาติเตอร์คันนั้นเห็นถอด
ของ
ขั้วออกมันไม่ดับที่ไหนเนาะ ปิกอัพอะ
ทำใหม่คิดใหม่
ไอ้รุ่นนั้นมันถอดขั้วไม่ดับหรอก
ทำจากมันสมองของน้องนี่
มันไม่ใช่รุ่นใหม่
ไม่
ถือว่า
ถ้าแบตมันถ้าไดชาร์จมัน
เป็นเรื่องที่หาได้ยากครับผมยังไงก็
ก็ไม่ดับ
มีอะไรก็แนะนำกันได้ครับผม FC
ถ้ามันชาร์จไม่ชาร์จก็ต้อง
บอกกันมาแนะนำกันมาก็บอกกันได้นะครับผมคลิปนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไว้เท่านี้ครับ
เวลาเรานั้นเราใส่พ่วงติดแล้วพอติดได้ปุ๊บ
ไม่แต่ว่าหน้าปัดมันร่วน
ขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมครับขอบคุณมากครับ
เรื่องอะที่ไม่ได้ขับอะ